ก็วันนี้อยู่กับผมปุ้ย SamakLens นะครับ และนี่คือแข่งแล้วคุย EP 1 ครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่มาพูดคุยสรุปเหตุการณ์การแข่งขัน motorsport นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็น MotoGP นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าสนามล่าสุดนะครับที่เซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซียเนี่ยก็แข่งขันกันจบไปแล้วนะครับ ผู้ชนะของ race นี้นะครับก็จะเป็นฟรานซิสโกบันยาย่านั่นเองครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลากหลายเหตุการณ์แล้วก็มีหลากหลายเรื่องราวที่วันนี้อยากจะมาชวนคุยกันนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่กูรู MotoGP นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เป็นเทคนิคลึกๆเนี่ยก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ หลังจากที่จบการแข่งขันที่ประเทศไทยไปนะครับ ก็สนามถัดมาก็จะเป็นที่เซปังประเทศมาเลเซียนั่นเองครับ ซึ่งก่อนหน้าที่จะแข่งขันกันที่เซปังเนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องของพายุดาน่านั่นเองครับที่ถล่มประเทศสเปนนะครับ โดยเฉพาะเมืองบาเลนเซียเนี่ยจะมีสนามริคาโดโตโมเซอร์กิตนะครับที่จะใช้การแข่งขัน MotoGP สนามสุดท้ายของปีนี้เนี่ยได้รับความเสียหายด้วยนะครับ ถนนหนทางมีน้ำท่วมนะครับ รวมถึงมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นร้อยรายเลยครับทำให้ทางดอน่าเองครับก็ออกมาประกาศว่าสนามสุดท้ายที่บาเลนเซียถูกยกเลิกนะครับ แล้วก็ข้อมูลล่าสุดคือน่าจะเป็นสนามบาร์เซโลนาที่จะใช้แทนสนามบาเลนเซียนั่นเองครับ แต่ก็ยังไม่ confirm นะครับ ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ระหว่างนั้นเองเนี่ยก็มีนักแข่งออกมาให้สัมภาษณ์หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเกสเขาก็บอกว่าไม่ค่อยโอเค ถ้าสมมุติว่ายังจะมีการแข่งต่อที่บาเลนเซียนะครับ รวมถึงเรื่องการใช้งบประมาณในการซ่อมแซมทุกอย่างเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของคนที่ไร้บ้าน หรือว่าผู้ที่ได้รับความเสียหายเนี่ยน่าจะสำคัญกว่าเรื่องเอางบประมาณไปซ่อมเกี่ยวกับสนามแข่งนะครับเปโก้เองก็ออกมาพูดเหมือนกันครับว่าถ้ามีการแข่งที่บาเลนเซียจริงเนี่ยสนามสุดท้ายก็จะสละสิทธิ์ไม่แข่งนะครับแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ก็ตามครับทำให้สรุปออกมาก็คือว่าทางดอนน่าก็ประกาศยกเลิกที่บาเลนเซียครับแล้วก็เหตุการณ์ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของเทพโจอังเดรอินโนเน่ครับที่ได้ comeback กลับมาขี่ใน MotoGP ของทีม VR46 นั่นเองครับซึ่งมันก็มีแก๊กเล็กๆ น้อยๆนะครับ The Doctor Valentino Rossi ครับเขาโทรหาทางอังเดรอินโนเน่นะครับแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าจริงๆแล้วโทรไปหาเนี่ยตอนแรกคือเทพโจเขาปิดเครื่องนะครับแล้วก็พ่อหมอก็ฝากข้อความไว้บอกว่าให้โทรกลับด่วนเลยมีเรื่องสำคัญนะครับสุดท้ายก็ประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าอังเดรโนเน่จะได้กลับมาขี่ MotoGP ในรอบ 5 ปีเลยนะครับกับทีม VR46 นั่นเองครับซึ่งการกลับมาขี่ครั้งนี้เนี่ยผมว่าเขาเตรียมการมาล่วงหน้าแล้วแหละไม่ใช่เพิ่งจะประกาศแล้วก็มาขี่เลยนะเพราะว่าสังเกตได้จากชุดแข่งเอยลายหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นธีมสีเดียวกับทีม VR46 เลยครับคือเรียกได้ว่าพร้อมที่จะมาแข่งเลยนะครับก็มาขี่แทนฟาบิโอ ดิจิอาโตนิโอนะครับที่ต้องพักไปรักษาแล้วก็มีการผ่าตัดด้วยครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของ practice นะครับในวันศุกร์นั่นเองครับวันที่ practice เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Yamaha นะครับที่เขาได้ลองใช้เครื่องยนต์ใหม่ด้วยนะครับเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยฟาบิโอกวาตาโรได้ลองใช้แต่ว่าเครื่องยนต์มีปัญหานะครับใช้ไปได้ไม่กี่รอบเองส่วนอเล็กลินเนี่ยก็คือใช้จนจบ practice เลยนะครับแล้วก็มีการปรับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับทำให้ qualify ได้อันดับดีด้วยนะพากันเข้า Q2 ทั้ง 2 คันเลยนะครับไม่แน่ใจว่าการที่ อันดับดีแล้วก็ทำให้เข้า Q2 ทั้งคู่เนี่ยมันเป็นมาจากเครื่องยนต์ใหม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นการแค่ปรับเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนั่นเองครับมาถึงวัน qualify นะครับโดยเฉพาะ Q2 เนี่ยมาตินเนี่ยออกไปกดเวลาทำสถิติสนามเลยนะครับช่วง run แรกนะฮะแต่ run 2ครับฟรานซิสโกบัญญาก็เปิดโหมดโหด กดสถิติสนามทำลายสถิติมาตินที่เพิ่งกดไปก่อนหน้านี้เองนะครับ ก็ได้ pole position ไปนั่นเองครับ อันดับ 2 เป็นมาติน แล้วก็ที่ 3 เป็นอเล็กมาเกสนะ ที่กดเวลาเข้ามานะครับ เพราะว่าอีเนียเนี่ยช่วงท้ายมี ล้มลงไปด้วยนะครับ ส่วนมาร์คมาเกสก็ได้ grid ที่ 5 ไปครับ มาต่อกันในช่วง sprint race ครับ ก็มีเหตุการณ์มากมายนะครับ แม้ว่ามาตินจะอยู่ grid ที่2นะครับ แต่ก็ shoot ออกไปแล้วก็ปิดลายในโค้งแรกได้ดีนะครับทำให้ออกไปนำแล้วก็เรียกได้ว่าขี่ม้วนเดียวจบเป็นผู้ชนะ sprint race ไปเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับกับเปโก้ที่ล้มลงไปในโค้ง 9 นั่นเองครับทำให้ไม่ได้แต้มใน sprint race นะการที่เปโก้ไม่ได้แต้มใน sprint race เนี่ยทำให้ระยะห่างของแต้มเนี่ยมันยืดออกไปอีกนะครับ เงื่อนไขของการแข่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือถ้ามาตินทำคะแนนห่างเปโก้ได้ 9 แต้ม คือได้แชมป์โลกที่สนามเซปังไปเลยครับ ส่วน sprint race นะครับพอเปโก้ล้มไปเนี่ยที่ 2 ก็เป็นมาร์คมาเกสแล้วก็ที่ 3 เป็นอีเนียบัสซินินีนั่นเองครับ ถัดมาวัน race day นะครับวันการแข่งขันเนี่ยผมไล่เรียงตั้งแต่ moto3 เลยแล้วกันนะ ผู้ชนะก็เป็นเจ้าประจำครับกับดาวิดอลองโซนั่นเองครับ ตอนนี้เนี่ยเก็บไปแล้ว 13 สนามนะครับกับการคว้าแชมป์ทั้งหมดของฤดูกาลนี้ครับถือว่ามากที่สุดในสถิติเท่าที่เคยทำมาครับไม่แน่ใจว่าใครจะทำลายสถิตินี้ได้นะครับ ซึ่งยังเหลืออีกหนึ่งสนามด้วยให้เขาทำสถิติต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องดีใจกับเด็กไทยด้วยครับก้องทัชกรบัวศรีครับ ครั้งนี้คว้าแต้มแรกในฤดูกาลได้ครับ จบอันดับ 15 ครับผมก็ต้องดีใจกับน้องด้วยครับ แล้วก็ปีหน้าขี่ moto2 เต็มฤดูกาลต่อด้วยครับ ส่วน moto2 ครับก็ก้องสมเกียรติ qualify มาออก grid ที่ 15 แต่ว่าขี่ลุยมาจนจบอันดับที่ 9 ครับ ถือว่าสุดยอดมากแม้ว่าจะยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ไอโอกุระครับไม่จบการแข่งขันใน moto2 ครับ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคว้าแชมป์ที่ประเทศไทยไปแล้วนะ ส่วนคนที่ชนะครับเซเลติโนวิเอติครับ แล้วก็การแข่งขันของรุ่นใหญ่ครับ MotoGP ครับ ซึ่งมากับเงื่อนไขระยะห่าง 9 แต้มนะครับ ถ้ามาตินทำได้ในคว้าแชมป์ที่เซปังไปเลยครับ ออกตัวมาวันนี้ครับต้องบอกว่าเปโก้แก้เกมได้ดีครับ ในส่วนของตัวโค้งแรกเนี่ยเปโก้ สามารถหาลายแล้วปิดมาตินได้นะครับ ผ่านโค้งแรกไปเข้าโค้ง 2 โค้ง 3 เกิดอุบัติเหตุครับ มีรถล้มหลายคันเลย ไม่ว่าจะเป็นแจ็คมิลเลอร์ ฟาบิโอ ควาตาโรนะครับแบดบินเดอร์คือล้มไปหลายคันเลย แล้วก็มีการตีธงแดงด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็หยุดการแข่งขันเพื่อออกสตาร์ทกันใหม่นะครับ แจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็เข้าไปเช็คอาการออกมาปลอดภัยนะครับ ส่วนคนที่ขากระเพกแล้วเห็นเลยก็คือฟาบิโอ ควาตาโรนั่นเองครับ แล้วก็จะมีแบดบินเดอร์ของ KTM ที่ Sighting Lab รอจะแข่งใหม่แต่ว่ารถมีปัญหาก็ไม่ได้แข่งนะครับ กลับมาแข่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ ออกตัวเหมือนเดิมเลย เหมือนภาพ flashback เปโก้ออกมาแล้วก็ปิดลายมาตินได้เหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้ที่ไม่เหมือนเดิมคือหลังจากนั้นอีก 3 รอบ ในแต่ละโค้งในแต่ละ sector เนี่ยผลัดกันแซงผลัดกันขึ้นนำสลับกันอยู่อย่างนั้นประมาณ 3 รอบครับ เรียกได้ว่าใครที่ดูสดๆเนี่ยก็คือโหใจหายใจคว่ำมาก ผมเองก็ไม่คิดว่ามาตินจะแลกขนาดนี้นะ เพราะว่าถ้ามาตินล้มไปเนี่ยโหหนังมันจะเป็นคนละม้วนเลยนะครับ กับคะแนนที่นำห่างอยู่แบบนี้นะครับ แต่เปโก้เนี่ยผมมองว่าแน่นอนว่าเขาใส่เต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระยะแต้มที่มันห่างแบบนี้นะครับเขาต้องยืนหนึ่งให้ได้ เพื่อจะขยับ gap ในส่วนของตัวคะแนนให้มันเข้าใกล้ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขับขี่กันไปอย่างนี้ประมาณ 3-4 รอบนะครับ หลังจากนั้นระยะห่างเริ่มชัดเจนครับเปโก้เริ่มนำมาตินอยู่ประมาณ 1.8 วินาทีครับ หลังจากนั้นก็มีจอห์นเมียล้ม แล้วก็ฟังโก้โมบิเดลี่ล้ม และคนที่มาอันดับ 3 นะครับ ซึ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์ของเปโก้กับมาตินที่ไล่กันตลอดเนี่ยจออันดับ 3 มาตลอดคือมาร์คมาเกตครับ แน่นอนว่าแอบมองแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมาเกตสนามนี้น่าจะโพเดียมอีกแล้วนะ จากที่sprint race เขาได้ที่ 2 ไปนะครับ แต่สุดท้ายครับเจ้าตัวก็มาล้มที่โค้ง 15 นั่นเองครับ แต่ก็ยังเอารถขึ้นมาขี่ต่อนะ แล้วก็แข่งจนจบด้วยนะครับ ช่วงท้ายครับมาตินเนี่ยมี gap ระยะห่างสั้นลงนะครับ เหมือนจะจี้เข้าใกล้เปโก้นะครับ แต่สุดท้ายตัวเองก็ไปบานที่โค้ง9ระยะห่างก็ยืดออกไป แล้วก็รู้สึกว่ามาตินก็ขี่ safe แล้ว ตอนนั้นซึ่งทีมงานข้างสนามเนี่ยชูป้ายเลยว่าให้โฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องไม่เอาแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่รอบเอง แล้วก็ตัวเองกุมความได้เปรียบอย่างมากเลยครับ กับคะแนนที่ห่างอยู่ตอนนี้ครับ ก็สรุปครับ MotoGP สนามเซปังครับฟรานซิสโก บัญญายาคว้าแชมป์ไป แล้วก็ที่ 2 เป็นมาตินนั่นเองครับ ส่วนที่ 3 ก็เป็นอีเนียบัสตินินีครับ ตอนนี้นะครับระยะห่างอยู่ที่ 24 แต้ม เพราะฉะนั้นสนามหน้าครับ ถ้า sprint race มาตินชนะเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ต้องไปสนยาย่าเลยว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ จะคว้าแชมป์โลกได้เลยนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับกับสนามถัดไปครับ จะเป็นสนามที่ตัดสินแชมป์โลกนั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องรอทางดอน่า confirm ครับว่าจะใช้สนามที่บาร์เซโลนาสนามกาตาลุญญาหรือเปล่านะครับ ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ และนี่คือการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดของ MotoGP ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ กับการแข่งขันที่สนามเซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศมาเลเซียครับรอลุ้นกันต่อครับ ตามโปรแกรมเดิมเนี่ยเขาจะแข่งกันวันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เปลี่ยนสนามเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจะขยับวันหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูทางดอน่าจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับผมปุ้ย SamakLens กับแข่งแล้วคุยแบบนี้ครับ